คือต้องบอกก่อนว่ากำลังใจหนึ่งที่เป็นกำลังใจใหญ่คือลูกตายไม่ได้ก็เลยไม่ค่อยคิดแต่ถามว่าท้อไหมอะไรเงี้ยคือท้อ ตอนที่เข้าโรงพยาบาล40 วัน ต้องยกเลิกงาน10 งานแล้วรอคอยตอนโควิดมาไม่รู้เท่าไหร่
ใช่ค่ะ
แล้วไป10 กว่างานเสียหายเป็นล้านค่ะเป็นล้าน
เป็นล้าน เออ
เจอหนักใช่
คือหายป่วย
ใช่เจอเรื่องหนัก
อืม
ก็ ไม่ได้พูดถึงนะคะว่าจริงๆแล้วคือมีเป็นอะไรอะไรยังไงบ้างแต่ก็คือจริงๆแล้วตัวทาเองเนี่ยก็คือมีปัญหาเรื่องหนึ่งโรคกระเพาะก็เป็นปัญหาใหญ่อยู่แล้วแล้วก็เพราะอาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็นคนที่แบบทำงานดึกอะเวลาร้องเพลงเรากลับมาเราก็หิวนึกออกไหมเราก็กินแล้วยิ่งอายุมากอะบอกเลยไม่ work มากเลยคือแบบกรดไหลย้อนเอยอะไรเอยมันก็มาทำลายเรื่องเส้นเสียง นะคะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยคือทาเป็นไซนัสอักเสบรุนแรงจนทำให้ปวดหูมากเพราะมันคลั่งนะคะโชคดีอย่างหนึ่งคือไม่ถึงขนาดเป็นหนองหรือเป็นอะไรแต่ติดเชื้อแบคทีเรียแบบรุนแรง ให้ยาฆ่าเชื้อไปทั้งหมด9ตัวแต่ว่าไม่ได้ผลเลย3ตัวแรกนี่คือไม่ได้ผลคือยาฆ่าเชื้อเนี่ยบางตัวจำเป็นจะต้องให้ลองให้ดูก่อน 2-3 วันถึงจะรู้ว่า
ว่าได้ผลไหม
อ๋อใช่นึกออกไหมยาบางตัวเรากินมันไม่ได้ผลทันทีอ่ะเหมือนยาคลายกล้ามเนื้อหรืออะไรเงี้ยมันแล้วแต่คนอ่ะอันนี้คนจะทราบดีสำหรับพาเนี่ยคือทาให้ไปแล้ว3ตัวแรกแล้วก็ ไม่ได้ผลมีอาการคลื่นไส้แล้วก็อาเจียนหนักมากก็ยิ่งทำให้ เส้นเสียง
ไม่เสียง
พังไปอีกคือ เครียดด้วยถ้าแบบว่าเอารูปแบบมาดูอ่ะเดี๋ยวไว้ได้ไปออกเจอพี่บอยเดี๋ยวเอารูปให้ดูเลยรูปเนี่ยคือวันที่เส้นเสียงยังดีอยู่เนี่ยก็คือแบบอุ้ยเส้นเสียงสวยคุณหมอบอกเส้นเสียงสวยกว่านักร้องหลายคนเราเนี่ยภูมิใจมาก
สวยอ่ะ เออ
แต่วันที่แบบโหวันที่แย่คือทาแบบ ทาร้องไห้หนักมากอ่ะเพราะว่าทาไม่เคยเห็นเส้นเสียงตัวเองเลือดออกอ่ะมันอย่างนั้นเลยแล้วมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องของที่มันเป็นกรดไหลย้อนมามันคงเป็นสภาวะที่เราเครียดด้วยแล้วก็ทั้งทานอะไรไม่ได้ทั้งอาเจียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนที่บอกทำไมโอเค9ตัวไปก็แล้วก็ต้องกินต่ออีกพออาการนี้หายอาการอื่นมา คือมันไม่จบไม่สิ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เพลียมากเพลียมากทานอะไรไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยคือก็ แต่คุณหมอก็พยายามบอกว่าไม่อยากให้น้ำหนักแบบลดเพราะว่าคือถ้าลดไปลดทางแบบเฮ้ยเราก็ใช้โอกาสนี้เป็นประโยชน์สิวะอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ผอมดูบอกเอาตัวเองให้หายก่อนไหม
ไม่ได้ มันเหนื่อย
แต่น้ำเกลือเป็น100ถุงเลยเพราะว่า ไม่ค่อยอยากทานอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็จะทานได้แค่แบบผลไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
พี่ทายอยู่ตรงนั้นกี่วันนะครับ
40ค่ะ เบ็ดเสร็จแล้ว40วัน
เดือนกว่าไปเลย
ใช่เดือนกว่าแล้วก็คือตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะนานขนาดนั้นแต่ด้วยความที่ว่าคือไอ้ตรงเนี้ยมันค่อนข้างรุนแรงมากๆเรื่องของไซนัสเนี่ยมันรุนแรงจริงแล้วก็คือไอ้แบคทีเรียเชื้อที่ตัวที่ติดเนี่ยเราหายาที่มันเข้ากับเราอ่ะไม่ได้คือรู้ว่าเป็นตัวไหนแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เหมาะกับเราโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยมันเราก็เซนซิทีฟเหมือนที่ทาบอกค่ะก็มีแบบผลข้างเคียงคือแพ้บ้างอาเจียนบ้างบางทีแบบท้องเสียก็มีอะไรอย่างเงี้ยคือมันแล้วมันต้องให้ครบโดสไง
ค่ะ
ยาแก้อักเสบพวกนี้มันก็ต้อง3 7หรือ10 อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าขาดไม่ได้มันจะดื้อยา
ถูกต้องแล้วเราก็แบบอุ๊ยเราไม่อยากเป็นอย่างนี้เลยอ่ะแย่จังเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ถือว่า แล้วพอมีอาการปวดไซนัสเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีอาการปวดหน้า
อ๋อ
คือปวดบริเวณตากระบอกตาบางทีปวดไปทั้งหัวเลยก็มีเพราะว่ามันเหมือน ขึ้นเครื่องบินแล้วเป็นแบบนั้นอะตลอดเวลานึกออกใช่ไหมคะเวลาเราเคลียร์หูไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันคลั่งไง
อืม อู้
ก็แย่
แต่พี่ทาสู้อยู่
บ้านหมุน
มันหมุนด้วย
บ้านหมุนด้วย
โอ้
บ้านหมุนนี่คือแบบโอ้โหแบบ หลับตาก็ไม่ได้หลับตาก็คือแบบโคลงเคลงเหมือนคนเมาโบกอะไรอย่างเงี้ยคือของทาไม่ของทาแล้วเดินขาก็ไม่มีแรง
ค่ะ
คือแบบขาขวานี่ไม่มีแรงเลยคือแบบต้องมีคนคอย
บัดยุง
พยุงตลอดแล้วบ้านเราอะ4ชั้น
โอ้โห
นึกออกไหมถ้าแบบว่าเราอยู่แล้วแบบเกิดล้มต่อหน้าลูกหรือแล้วใครจะดูเราแล้วใครจะคือจะโทรไปอะไรอย่างเงี้ยคือคุณหมอก็แนะนำว่ายังไม่อยากให้กลับบ้านจนกว่าเรื่องหมุนเนี่ยจะหายด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยค่อนข้างนานคือต้องบอกก่อนว่ากำลังใจหนึ่งที่เป็นกำลังใจใหญ่คือลูกตายไม่ได้ก็เลยไม่ค่อยคิดแต่ถามว่าท้อไหมอะไรเงี้ยคือท้อเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากอยู่ตรงนี้แต่ตัวทาเองเนี่ยบอกตรงๆว่าทาก็ออกไปจากห้องไม่ได้เลยเหมือนกันคือทาแบบคือแค่อาบน้ำอ่ะอาบน้ำเนี่ยเดินไปเข้าห้องน้ำเนี่ยเหนื่อยยังเหนื่อยเลยอ่ะแต่ก็คือต้องพยายามเดินเพราะว่าไม่งั้นมันก็คือแบบมันก็จะไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าฟังเสียงทาตอนเนี้ยมันยังมีอยู่เลยอ่ะคือแล้วกลับมาบ้านเนี่ยทาก็ยังนอนเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเดี๋ยวต้องมีไป
แล้วสี่ชั้น
follow up อีกทีนึงแต่ว่าตอนนี้ก็พยายามแบบ ตอนนี้ตัวเองก็พยายามทำให้ชีวิตแบบปกติที่สุดอะไรอย่างเงี้ยพอปกติที่สุดจ้ามาบอกกันอีกว่าโควิดมีรุ่นใหม่นะคะตรวจแล้วขึ้นเส้นเดียวนะคะท่านผู้ชมอีนี้ก็แบบอ่ะ
มัน
เป็นหรือเปล่าวะนึกออกป่ะกูเป็นอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบวันเพราะว่าครั้งที่แล้วที่เป็นทาก็เป็นเข้าเป็นเดือนเลยแบบ
กลัวไปอีก ค่ะ
เป็นหนักอะหนักมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะของทาเวลาทาเป็นเนี่ยที่ทาจะแย่คือเป็นทุกครั้งอะโดยมากคือเรื่องของอาเจียน เพราะว่าทาแบบ แล้วเวลาอาเจียนเส้นเสียงพัง ซึ่งเป็นอาชีพไงฮัลโหลทำอะไรไม่ได้ <laughs> ก็ไปกันใหญ่อย่างนี้
แต่เราก็ห่วงเขาที่สุด
ห่วงเขาที่สุดแล้วก็ไม่อยากให้เขามาต้องมาเยี่ยมเราที่เอาตรงๆที่โรงพยาบาล เพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็นที่ที่จะให้ลูกมาอ๋ออยากมาด้วยกันอีกแล้ว แต่เขาก็ แต่เอาจริงเลยนะ ทุกครั้งที่เห็นเขาอะมันเหมือนแบบว่าอุ้ยลูก มันพอเห็นเขาอะมันเหมือนแบบเราต้องสู้อะฉันต้องแบบ
กำลังใจมันมา
ใช่ฉันต้องสู้เพื่อเด็กคนนี้ ฉันต้องแบบ ฉันต้องทำทุกอย่างเพื่อเขาแล้วก็มีวันที่ในครั้งเนี่ยเขามานอนกับทาเขาไม่ยอมกลับ เขานอนกับทาอยู่2-3 วัน นั่นเป็น2-3 วันที่บอกเลยว่าอาการน่ะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เพราะว่าเราคงมีกำลังใจด้วยเราได้กอดเขาเราได้อยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เห็นเราว่าเราคือด้วยความที่ทาเป็นคนที่ไม่มีเส้นเลือดที่เป็นเส้นตื้นเลยที่สามารถให้ยาได้ คือพอให้เนี่ยค่ะถ้ากล้องมองดีๆเนี่ยทาจะมีแผลอยู่ที่ข้อมือ เอ้ยที่เห็นไหมเนี่ยยังช้ำอยู่เลย
อ่าเป็นเข็มทิ่ม
อันเนี้ยอันนี้คือครั้งที่แล้วนะคะ อ๋อพี่เบย์จะอวดอันนี้อ่ะ
โอ้โ
You still have one
เห็นไหม
ห
here.
คะ อันนี้ก็คือที่เปิด PICC line ไปรอบ อันนี้รอบล่าสุด แล้วอัน นี้ก็คือ
Had that last week,
อันนี้คือรอบโควิด
and this was the one last.
คือไม่มีเส้นก็ต้องเปิดเข้าหลอดเลือดแดงหรือดำเนี่ยค่ะจะไม่ได้ แล้วก็เข้าถึงหัวใจโดยตรง อันนี้เรื่องใหญ่ค่ะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วไซนัส เวลาเราร้องเพลงเนี่ยเราต้องใช้ทั้งหูคอจมูกเนี่ยทั้งหมดในเวลาเดียวกัน ฉะนั้นทาของทาเนี่ยคุณหมอที่เข้ามาดูเนี่ยไม่ใช่แค่หูหมอหูคอจมูกธรรมดา แต่เป็นอาจารย์ที่เกี่ยวกับเส้นเสียงโดยตรงที่เข้ามารักษาด้วย อาจารย์ก็แบบโหแบบ ไม่น่าเชื่อวันที่บอกเราพี่เลหันทางนี้ดู วันที่บอกเราว่า เฮ้ย แบบเส้นเสียงสวยที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมา จนแบบ3 วันต่อมาแล้วมาเห็นแบบเลือดออกเงี้ย อาจารย์ก็แบบ
อึ้งไป
ช็อกเหมือนกันเอออะไรอย่างเงี้ย อ๋อ ตอนที่เข้าโรงพยาบาล40 วัน ต้องยกเลิกงานไป10 งาน10 กว่างาน แล้วรอคอยตอนโควิดมาไม่รู้เท่าไหร่
ใช่พี่ทา
แล้วไป10 กว่างานเสียหาย
หลายหลายพัน
หลายล้าน
เป็นล้านเนาะเป็นล้าน
เป็นล้านค่ะเป็นล้านให้คนดูและพี่ๆสื่อมวลชนช่วยอวยพรกันเยอะๆให้ทาแบบสุขภาพลูกครับ ถ้าลูกเป็นอะไรไปอีกคนแม่ก็ไม่ไหวนะลูก
ลูกครับ
ก็คือขอให้ คือทาว่างั้นปีใหม่อวยพรปีใหม่ไปเลยได้ไหมอ่ะเพราะว่าอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ย คือทาว่าตั้งแต่ 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยทาว่าทุกคน เจอโรครุมเร้าเยอะนะคะ แล้วก็โรคอะไรบ้างก็ไม่รู้ทีเนี้ยทาก็อยากจะอวยพรพี่เรยกมือสวัสดีอวยพรนะคะ เราสองคนแม่ลูกขออวยพรให้คุณผู้ชมนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นอย่างแรกเลย เพราะว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะคะ ก็เราก็ยังไปทำมาหากินได้นะคะ จนก็ยังรวยได้นะคะ ป่วย ทำอะไรไม่ได้เลย ต้องไม่อยู่บ้านก็ต้องอยู่โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ทรมานร่างไปเรื่อยๆอีกต่างหากนะคะ แต่ว่าถ้าเรามีร่างกายสุขภาพร่างกายที่ดีที่แข็งแรงเนี่ย เราพร้อมที่เราจะไปสู้ต่อกับอะไรก็ได้ ก็ขอให้หนึ่งเรื่องสุขภาพร่างกายแข็งแรง จะได้มีเงินมีทองไหลมาเทมานะคะ แล้วก็อะไรอย่าลูก <laughs> ก็ขอให้มีความสุขมากๆในชีวิตสุขกายสบายใจในทุกๆวันในปี 2023 นะคะ